กล้วยน้ำว้ามะลิอ่อง บอกเลยว่าไม่ใช่แค่กล้วยธรรมดา แต่มันคือโอกาสดีๆ ในสวนหลังบ้านเรานี่เอง ความโดดเด่นของมะลิอ่องคือ เนื้อที่แน่นและหนึบมาก นี่คือจุดขายสำคัญเลยครับ เวลากินจะรู้สึกเต็มปากเต็มคำ รสชาติหวานกำลังดี ไม่หวานแหลม แถมมีกลิ่นหอมอ่อนๆที่เป็นเอกลักษณ์ ทีนี้พอคุณภาพมันดี โอกาสในการขายก็เปิดกว้างเลยครับ และนี่คือความน่าสนใจของมัน คือมีตลาดรองรับชัดเจนมาก ขายแบบตัดสด แค่ตัดเป็นเครือสวยๆ ลูกใหญ่ ๆ ก็มีคนรอซื้อแล้วครับ ตามตลาดท้องถิ่น ร้านอาหาร ขายแบบแปรรูป อันนี้คือการอัปเกรดเพิ่มมูลค่าเลย ด้วยเนื้อที่แน่นไม่เละทำให้มันเป็นสุดยอดวัตถุดิบสำหรับทำกล้วยตาก ที่ได้ชิ้นหนาๆหนึบๆ หรือจะทำกล้วยปิ้งขายตามตลาดนัด บอกเลยว่าขายดีมาก ส่วนตัวถ้าให้เลือกทำกินเองที่อร่อยที่สุด ผมก็ยังยกให้กล้วยปิ้ง ราดน้ำกะทิฉ่ำๆครับ มันดึงความหอมความหนึบของกล้วยออกมาได้ดีที่สุดจริง ๆ ปลูกแค่ แปด เดือนถึง หนึ่ง ปี ก็เริ่มเก็บผลผลิตไปขายได้แล้ว ไม่ต้องรอนานเลย และที่สำคัญคือ ปลูกครั้งเดียว แต่ให้ผลผลิตต่อเนื่องเป็นปีๆ เพราะพอต้นแม่ตายไป เขาก็จะแตกหน่อใหม่ขึ้นมาแทน เหมือนมีโรงงานผลิตกล้วยที่ไม่ต้องลงทุนเพิ่มเลย กล้วยน้ำว้ามะลิอ่องเนี่ยมันครบเครื่องจริง ๆ ปลูกไว้กินเองก็ได้ของดีมีคุณภาพ หรือจะมองเป็นลู่ทางสร้างรายได้ ก็มีตลาดรองรับที่ชัดเจน ทำได้ทั้งขายสดและแปรรูป เหมาะมากๆเลยครับสำหรับคนที่อยากมีรายได้เสริมจากสวนหลังบ้าน หรือแค่อยากมีกล้วยอร่อยๆ คุณภาพพรีเมียมไว้กินเอง